โอนิกิฟอนตาเล่เก็บชนาธิปไว้จัดมารีนอสด้านเบนเดวิสมาไทยลีกอาจจะเก่งขึ้นก็เป็นได้ขณะที่วงการบอลไทยส่งกำลังใจให้ธนวัฒน์หายเจ็บกลับมาให้ได้โดยไวสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้มีหลากหลายประเด็นมาพูดคุยกันนะครับทั้งเรื่องของพี่เจชนาธิปเรื่องของเบนจามินเดวิสและเรื่องของน้องกันธนวัฒน์นะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ไปพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและทีมคาวาซากิฟอนตาเล่กันก่อนนะครับอย่างที่ทราบเมื่อวานใครได้ดูถ่ายทอดสดเนี่ยฟอนตาเล่ลงเล่นในศึกฟุตบอลลูวานคัพรอบ 8 ทีมเกมแรกนะครับด้วยการไปเยือนเซเรโซโอซาก้าเนี่ยซึ่งเกมนี้สกอร์จบลงด้วยผลเสมอ 1-1 แบบน่าเสียดายนะครับฟอนตาเล่จะชนะอยู่แล้วแต่ปัญหาเดิมๆของพวกเขามักจะมาเสียสมาธิเสียประตูในช่วงท้ายเกมนะครับโอ้โหเป็นจังหวะที่ต้องบอกว่าต้องชมคนเปิดของเซเรโซด้วยและชมคนยิงแต่กัปตันโชโกะทานิกุจิก็กะจังหวะบอลตกพลาดเหมือนกันนะครับแต่การที่ฟอนตาเล่บุกไปเสมอเซเรโซโอซาก้าเนี่ยก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับเพราะว่านัดที่ 2 ที่จะเตะกันในวันพุธหน้าเนี่ย ถ้าฟอนตาเล่เสมอ 0-0 ก็เข้ารอบแล้วนะครับและเล่นที่โทโดโรกิสเตเดียมด้วยและวันนั้นเนี่ยน่าจะได้นักเตะที่หายจากโควิดกลับมาช่วยทีมได้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสของฟอนตาเล่ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของฟุตบอลลูวานคัพก็ยังคงมีโอกาสสูงอยู่นะครับเกมนี้พี่เจชนาธิปเนี่ยหายเจ็บกลับมาแล้วก็มีชื่ออยู่บนมานั่งสำรองนะครับแต่ทว่ายังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นนะครับหลายคนก็สอบถามผมเข้ามาว่าทำไมพี่เจถึงไม่ได้ลงนะครับก็พูดง่ายๆว่าถึงแม้พี่เจจะกลับมามีชื่ออยู่บนสควอตเนี่ยแต่สภาพร่างกายของเขายังไม่เต็ม 100% นะครับประมาณ 80-90% ซึ่งโอนิกิก็ยังไม่เสี่ยงจะใช้งานพี่เจชนาธิปนะครับเพราะว่าถ้าดูจากรูปเกมนัดที่ฟอนตาเล่เจอเซเรโซโอซาก้าเนี่ยทางฝั่งฟอนตาเล่เองเนี่ยก็ไม่ต้องไปเปิดเกมบุกใส่เซเรโซเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็ได้ประตูนำแล้วก็สามารถรักษาสกอร์ได้แต่เพียงแค่ว่าไปเสียสมาธิในช่วงท้ายนะครับซึ่งก็ในมุมมองโอนิกิเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเก็บพี่เจชนาธิปให้มีความสดความฟิตมากที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโปรแกรมเจลีกสุดสัปดาห์นี้ต้องเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งเป็นเกมที่สำคัญนะครับและพี่เจชนาธิปจะเป็นทีเด็ดในเกมรุกของฟอนตาเล่ในการเจอกับมารินอสในมุมมองของผมนะครับมารินอสถึงแม้จะแข็งแกร่งก็จริงฟอนตาเล่ไม่ full team อีกเห็นได้ชัดนักเตะโอ้โหวิ่งกันจนแทบจะหมดแล้วนะครับแต่ ฟอนตาเล่ก็ยังมีทีเด็ดก็คือจังหวะทะลุช่องของพี่เจชนาธิปกับจังหวะการวิ่งของมาซินโยผมว่าจุดเนี้ยโอนิกิสามารถเอาไปเป็นทีเด็ดชนะมารินอสได้เหมือนกันเพราะว่ามารินอสเนี่ยแนวรับของเขาค่อนข้างดันลายสูงนะครับแล้วก็มีข้อผิดพลาดเกมล่าสุดโดนฮิโรชิมายิงไปถึง3ประตูด้วยกันนะครับแต่ฟอนตาเล่ก็ต้องรักษามาตรฐานตัวเองให้ได้นะครับและต้อง top form จริงๆที่จะชนะมารินอสเพราะมารินอสตอนนี้ขุมกำลังแน่นกว่ารวมไปถึง squad ของฟอนตาเล่ก็มีให้เลือกใช้งานน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามพี่เจน่าจะกลับมาได้ลงนัดเจอกับมารินอสนะครับก็รอดูในช่วงวันอาทิตย์นี้ติดตามกันได้เป็นเกมตัดสินแชมป์เลยนะง่ายๆเลยถ้าเกิดสมมุติว่าฟอนตาเล่ชนะมารินอสได้เนี่ยโอกาสจะป้องกันแชมป์ก็ยังพอมีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเก็บเกมตกค้างได้อย่างที่ผมบอกคะแนนมันก็จะไล่จี้แต่ถ้าเกิดฟอนตาเล่แพ้มารินอสมารินอสแทบจะจองแชมป์เจลีกปีนี้ได้เลยนะครับก็รอติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และก็ YouTube สยามสปอร์ตเหมือนเดิมในส่วนของฟุตบอลเจลีกระหว่างฟอนตาเล่กับมารินอสนะครับก็ลุ้นพี่เจชนาธิป comeback กลับมาลงสนามจนถึงตอนนั้นพี่เจน่าจะมีความฟิต 100% และพร้อมจะลงเล่นแล้วก็รอติดตามให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันนะครับจากนั้นมาพูดถึงข่าวที่ฮือฮาสุดๆของวงการฟุตบอลไทยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับผมก็อัดคลิปลง channel ต้องซุยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเรื่องของเบนจามินเดวิดนะครับ แนวรุกดีกรีทีมชาติไทยชุดเยาวชนเนี่ยที่ตัดสินใจนะครับย้ายจากออกฟอร์ดมาอยู่กับการท่าเรือมาลงเล่นฟุตบอลไทยลีกปีนี้ด้วยสัญญายืมตัวนะครับโอ้โหเป็นข่าวที่ต้องบอกว่ามีกระแสทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบนะครับแง่บวกก็มองว่าเบนจามินเดวิดมาไทยลีกเนี่ยจะได้โอกาสลงเล่นเต็มที่ขณะที่แง่ลบก็มองว่าเบนจามินเดวิดจะกลับมาทำไมทำไมไม่สู้ต่อที่ลีกอังกฤษนะครับซึ่งก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับแต่ในสายตาของผมนะครับผมมองว่าที่เบนจามินเดวิดกลับมาไทยลีกเนี่ยเพราะอย่างแรกเลยอย่างที่เขาพูดนะครับว่าเขาต้องการโอกาสลงเล่นจริงๆ คือเขาอะ pre-season กับออกฟอร์ดจนถึงนัดสุดท้ายแล้วแต่เขาก็ไม่มีชื่อลงเล่นในทีมชุดใหญ่นะครับเขาก็รู้แล้วตัวเองว่ายังไม่พร้อมที่จะเป็นตัวหลักในทีมออกฟอร์ดและบวกกับอายุของเบนจามินเดวิดเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆจนถึงตอนนี้เนี่ยผมพูดตามตรงนะครับว่าเบนจามินเดวิดกับโอกาสลงสนามเป็นฟุตบอลอาชีพเล่นกับผู้ใหญ่จริงๆจังๆเนี่ย มันมีแค่ไม่กี่แมตช์เองนะครับเขาได้ลงเล่นเยอะสุดเนี่ยกับทีมชาติไทยซะมากกว่าเพราะฉะนั้นเด็กวัยอายุ 20 ต้นๆแบบเนี่ยเขาต้องการโอกาสลงสนามนะครับและเบนจามินเดวิดเนี่ยถ้าจะย้ายจากลีกอังกฤษ ไปลีกอื่นน่ะผมมองว่าตัวเลือกก็มีไม่มากเพราะว่าทีมที่จะดึงเบนจามินเดวิดไปในลีกของประเทศอื่นๆที่เป็นในยุโรปเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยเห็นฝีเท้าของเบนจามินเดวิดเข้าใจไหมคุณผู้ชมเพราะเขาไม่ค่อยได้ลงเล่น ในทีมสูงสุดของแต่ละทีมที่เขาไปอยู่ตั้งแต่ฟูลแลมหรือแม้กระทั่งออกฟอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่โอกาสจะให้เบนจามินเดวิสมากที่สุดก็เป็นไทยลีกแหละเพราะทีมจากไทยลีกก็เห็นเบนจามินเดวิสลงเล่นในทีมชาติไทยมาตลอดนะครับซึ่งก็เป็นการท่าเรือที่แสดงความสนใจอย่างชัดเจนแล้วก็ไปพูดคุย เบนจามินเดวิสมาไทยลีกในครั้งนี้เนี่ยก็น่าสนใจเขาก็ต้องมาเบียดแย่งตำแหน่งในทีมการท่าเรือที่มีซัวเรสมีบดินทร์ผาลานะครับแต่ผมว่าการแข่งขันเนี่ยผมว่าเบนจามินเดวิสจะมีโอกาสมากขึ้นและที่สำคัญก็เป็นบทพิสูจน์ของเบนจามินเดวิสเหมือนกันนะครับพอกลับมาอยู่ฟุตบอลไทยลีกก็ยังไม่การันตีตัวจริงเขาก็ต้องสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงนะครับคือถ้าเกิดเขา ได้รับตำแหน่งตัวจริงและได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นกับฟุตบอลไทยลีกฟุตบอลลีกอาชีพและเขาพัฒนาฝีเท้าได้ดีขึ้นเขาก็จะสามารถกลับไปยังออกฟอร์ดกลับไปยังลีกอังกฤษได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าเบนกลับมาในครั้งนี้เพื่อโอกาสลงเล่นเพราะถ้าอยู่ที่อังกฤษอ่ะพูดตามตรงโอกาสก็ยากแทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยแล้วมันก็ทำให้เขาเนี่ย การพัฒนาจะช้าลงจะต่างกับเคสของอย่างสุประโชคอินเนี่ยอย่างสุประโชคกับชาววัดอ่ะเขาอ่ะสู้ในลีกได้เป็นตัวจริงประสบความสำเร็จได้เล่นลีกอาชีพแบบเต็มที่สู้กับผู้ใหญ่ได้แล้วแต่ตอนนี้เขาไปอยู่กับลีกที่ระดับสูงกว่าเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองต่อแต่เบนเดวิสเนี่ยเขาต้องการเกมลงสนามนะครับไม่ว่าจะลีกไหนก็ตามก็รอดูแล้วกันไม่แน่เนี่ยพอได้มาเล่นไทยลีกเนี่ยอาจจะทำให้เบนเดวิสได้ซึมซับฟุตบอลมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วกันเพราะต้องยอมรับนะครับว่าประสบการณ์ฟุตบอลของเบนเดวิสกับฟุตบอลลีกอาชีพจริงๆอ่ะยังมีไม่เยอะเท่าไหร่คราวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ในสนามว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองและเป็นตัวหลักให้กับการท่าเรือได้หรือเปล่าแฟนบอลก็รอติดตามนะครับถ้ามองในแง่ดีก็มองว่ากระแสฟุตบอลไทยลีกโดยเฉพาะการท่าเรือก็จะคึกคักก็จะเรียกแฟนคลับเบนเดวิสเข้ามาได้เยอะนะครับและแน่นอนถ้าเกิดเขาทำได้ดีมันก็สามารถต่อยอดไปเจลีกไปลีกอังกฤษหรือลีกยุโรปอื่นๆต่อไปได้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งโค้ชของออกฟอร์ดเขาก็เห็นด้วยเหมือนกันนะที่เบนเดวิสตัดสินใจ ออกมาอยู่กับการท่าเรือด้วยสัญญายืมตัวนะครับโค้ชออกฟอร์ดเนี่ยบอกว่าคาร์โรบินสันเนี่ยเบนมีความสามารถมากและมีพรสวรรค์ด้านเทคนิคแต่เขาต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อโอกาสติดทีมชาติไทยชุดใหญ่และนี่จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเบนจามินเดวิสเขามีความทะเยอทะยานในระดับทีมชาติและหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยได้เช่นกันและหวังว่าเบนจามินเดวิสจะพัฒนาและมีโอกาสกลับมาสู่ออกฟอร์ดในอนาคตนะครับก็รอดูกัน ในเมื่อเขาย้ายมาแล้วนะครับจะไป อะไรเขาก็ไม่ได้แล้วก็ต้องรอดูฟอร์มว่าเขาจะดีแค่ไหนกับฟุตบอลไทยลีกและอย่างฟุตบอลไทยลีกก็พัฒนามากขึ้นนะครับก็ผมว่าน่าจะสนุกขึ้นละไทยลีกปีนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่น้องกันธนวัฒน์กันหน่อยเป็นนักเตะที่ผมรู้สึกเสียดายอย่างมากแล้วก็สงสารน้องเขาเหมือนกันนะครับกำลังจะกลับมาดีได้รับโอกาสลงเล่น pre-season เมื่อปีที่แล้วก็เจ็บ พอปีนี้เนี่ยเริ่มกลับมาได้ล่าสุดน้องกันธนวัฒน์ก็เจ็บอีกและคราวนี้เนี่ยโอ้โหเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกหรือว่า ACL เนี่ยเจ็บต้องพัก 6-7 เดือนนะครับถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงอย่างมากนะครับก็หวังว่าน้องกันธนวัฒน์จะสู้ต่อไม่รู้ว่ากลับมาคราวนี้เขาจะได้อยู่กับเลสเตอร์ต่อหรือเปล่าหรือจะต้องไปอยู่กับทีมอื่นๆแต่ตัวน้องกันธนวัฒน์เองเนี่ยเขาอยากค้าแข้งในยุโรปต่อนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงก็ต้องให้เขาหายจากการบาดเจ็บก่อนคือต้องบอกว่า เจออุปสรรคเยอะเหมือนกันน้องกันธนวัฒน์นะครับแต่เขาก็ได้รับกำลังใจดีๆจากรุ่นพี่ทีมชาติไทยอย่างพี่เจชนาธิปนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องกันธนวัฒน์หรือแม้กระทั่งสุพนัทเหมือนตาก็ให้กำลังใจหรือคนในวงการฟุตบอลไทยก็ร่วมส่งกำลังใจให้น้องกันธนวัฒน์กันได้นะครับก็พอหายเจ็บก็อยากให้เขากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผมมองว่าถ้าเกิดได้ลงเล่นบ่อยๆได้ประสบการณ์กับลีกอาชีพผู้ใหญ่เยอะๆก็จะช่วยทีมชาติไทยได้นะครับอ่ะก็รอติดตามละกันคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มในหลากหลายเรื่องราวนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบละกันฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับมุ่งสู่ 200,000 ซับไปด้วยกันยังไงก็ฝากนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ